ตามหน่วยงานต่างๆเนี่ย ผมถามคนที่รับมาอบรมกับผมอ่ะบางที่ก็เป็นข้าราชการบางที่เป็นทหารตำรวจด้วยซ้ำไป
ค่ะ
บางที่ก็เป็นร้อย เป็นร้อยร้อยคนผมถามข้อหนึ่งว่าแบบอันเนี้ยการนั่งสมาธิเนี่ยดีไหม ทุกคนตอบว่าดี นะในเมื่อดีแล้วเนี่ยทุกวันนี้ใครยังนั่งอยู่เป็นปกติบ้างนั่งอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ ไม่มีที่ไหนยกมือเกิน 30% อ่ะก็ในเมื่อมันดีทำไมไม่นั่งไปเรื่อยๆล่ะ พอผมถามว่าเรานั่งสมาธิได้ดีตอนไหนคนมักจะตอบว่านั่งได้ดีตอนที่สบายๆว่างๆจิตสงบไม่มีอะไรทำ ซึ่งไอ้ช่วงเวลาพวกนี้ไม่ต้องนั่งก็ได้
อืม อื
เรานั่งเพื่อให้เรา
ม
ต่อสู้กับความทุกข์ได้ใช่ไหมครับ แต่ตอนมีความทุกข์จริงๆแล้วเนี่ยกลับไม่ค่อยมีใครนั่งได้หรอก
มันอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
แปลว่านั่งสมาธิแนวพุทธแบบไทยเนี่ยมีปัญหา
ค่ะ
แล้วเราก็ ไม่มีใครพูดความจริงไง เพราะถ้าเราบอกว่าฉันนั่งสมาธิไม่ได้ มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่จะมาซ้ำเติมเรา ว่าแบบบุญไม่ถึง
อื
กรรมไม่มี
ม อืม
ไม่มีความเพียรมากพอ อะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันเป็น ทั้งหมดนี้จึงเป็นเรื่องเหลวไหลอ่ะ การมีสมาธิที่ดีไม่ต้องนั่งก็ได้ นั่งก็ได้นอนก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้ การมีสมาธิที่ดีไม่ได้อยู่ที่การโพสท่าเราไปยึดติดกับการโพสท่าต้องนั่ง
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เกร็งท้องขมิบตูด
อาจารย์หมายถึงสมาธินี่คือสติใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ไหมฮะ ก็ไม่ใช่ครับสติไม่ใช่สมาธินะครับคนละเรื่องกันนะครับ
ใช่ไหมก็ใกล้เคียงกันนะคะเหรอคะ เหรอคะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็แปลว่าสมาธิแบบพุทธไทยเนี่ย ไม่ได้เกิดประโยชน์สำหรับคนส่วนใหญ่ แต่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันไงเพราะว่าพูดแล้วก็จะโดนคนอื่นว่า
อืม
ประเทศนี้เป็นประเทศที่เราลูบหน้าปาดจมูก
ค่ะ
พูดกันแต่เรื่องโกหก นะฮะ การมีสมาธิที่ดี ผมบอกแล้วว่าไม่ได้อยู่ที่การโพสท่าไม่ได้อยู่ที่ จะนั่งยืนเดินนอน และไม่ได้อยู่ที่ ว่า เรานับถือศาสนาไหน นิกายไหน จริงไหมครับ พุทธนิกายอื่นๆเนี่ยเขาเอาสมาธิไว้ข้างนอกแต่เราเอาสมาธิไว้ข้างใน สมาธิไว้ข้างในไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับเรื่องดีหรือไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องว่ามันเป็นความจริงว่าคนส่วนใหญ่ทำได้ยาก
สมาธิไว้ข้างใน
ไว้ในใจเนี่ย
ค่ะ
นิกายอื่นเอาสมาธิไว้ข้างนอกนะครับ
เราไว้ข้างนอกมันคือยังไงคะเราจะรู้ได้ไงคะ
อ้าว
สมาธิยังไงเราเห็นมีตัวตนไหมคะ
เช่นของจีนญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยทำไมเขาจะต้องมานั่งเคาะครับ หรืออีคิวซังเคาะปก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 อ่ะ
อ๋ออันนั้นนั่นเหรอคะคือสมาธิ
อันนั้นเป็นสมาธิที่เอาใจไว้ข้างนอก
อืม
มันไม่ได้บอกว่ามันอันไหนดีกว่ากันแต่ว่า มันอยู่ที่ว่าอันไหนเหมาะกับเรา
อืม
สำหรับบางคนเอาใจไว้ข้างนอกเนี่ยจะมีสมาธิที่ดีกว่า
อย่างอาจารย์พูดอย่างนี้หมายถึงว่ามัน connect กับสิ่งที่อยู่ข้างนอก
ถูกต้อง
อย่างอาจารย์บอกว่าต้อง connect กับเสียงนี้
ใช่ครับ
เสียงนี้
ถูก
กับไอ้สมาธิไว้ในใจนี่หมายความว่านั่งแล้วอยู่กับตัวเองแล้วมันเหมือนกับว่าเรา
ใช่ครับ
จินตนาการไปว่าได้เห็นพระได้เห็นอะไรแบบบางคนก็บอกว่าได้เห็นแบบเป็นเหมือนกับ
แล้วแต่ แล้วแต่
หนังเห็นอะไรอะอดีต
ครับ
เคยได้ยินเขาพูดแต่ว่าเราไม่เคยเห็นอะไรเลยนั่งแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนลิงอะใจมันไปนู่นมานี่แล้วก็นั่งไม่เท่าไหร่แล้วรู้สึกว่า
ประมาณนั้น ครับ
เราอึดอัด
นั่นแหละครับ
เพราะว่านั่งแล้วแบบเราพยายามจะนั่งเฉยๆแต่มันยิ่งนั่งมันเหมือนกับเราพยายามบังคับตัวเองว่าใจเราเนี่ย ปกติซึ่งเราเคลื่อนไหวไปมาเนี่ยใจเราก็ยังไม่โลดแล่นขนาดนั้นแต่พอเราไปนั่งมันเหมือนกับเราบังคับตัวเองว่าให้อยู่เฉยๆในขณะที่ใจเราเนี่ยมันไปนู่นมานี่เหมือนลิงมันยิ่งซะกว่าที่เราจะมายืนเดินหรือทำอะไรตามปกติ
ครับ
แล้วก็รู้ตัวเองอย่างนี้แล้วก็เลยคิดว่า นั่งไม่ได้ทำไม่ได้
นั่นแหละครับนี่คือเหตุผล
ก็เลยเลิก
นั่นแหละครับคนส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้ครับ
ค่ะ
ก็แปลว่า ไม่ใช่ว่านั่งสมาธิไม่ดี
ค่ะอืม
เพียงแต่ว่าวิธีที่เราทำเนี่ยไม่เหมาะกับเรา แต่ว่าที่นี่เราเป็นสังคมที่ยึดติด
อืม อ๋อค่ะค่ะค่ะ เข้าใจค่ะ
นั่นแหละครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
อืม แล้วที่อาจารย์สอนเนี่ย อาจารย์ทำการ ศึกษาเนี่ยคือที่มาเนี่ยนะคะเพราะว่า มีความเห็นว่าเอ๊ะแปลก
ครับ
เพราะไปอ่านอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับอาจารย์
ครับ
แล้วเรามีปัญหา
นะ
เราคิดว่าบางทีทางเนี้ยจะช่วยเราได้
ครับ
เพราะว่าที่เราก็คือว่าอิงวิทยาศาสตร์
ครับ
และอาจารย์ศึกษามามันไม่ใช่ไสยศาสตร์
ครับ
ก็เลยอยากจะพิสูจน์แล้วก็อยากจะดูซิว่าจะช่วยเราได้ไหมเพราะเรามีความทุกข์
ครับ
ก็ถึงได้มาหาอาจารย์แล้วก็ถึงถามอาจารย์ว่าอาจารย์มีวิธีการทำอย่างไร แล้วก็สะกดจิตอย่างไรแล้วก็ถึงได้ถามเนี่ยค่ะก็คิดว่าคงไม่มีแล้ว
ครับ ฮะ เพราะฉะนั้นสองสามอย่างที่จะต้องให้คุณพี่ปรับทัศนคติก่อน
มีแค่นั้น
คือถ้าปรับทัศนคติได้เดี๋ยวจะหายไว นะฮะอย่างเช่นว่า
ค่ะ
ง่ายๆผมบอกว่าเอ้าการเป็นคนขี้โมโหเป็นสิ่งที่ดีไหม ถ้าเขายอมรับว่าไม่ดีฉันอยากจะแก้เอาละเดี๋ยวผมช่วย นะครับเขายอมรับว่าไม่ดีแต่เขาเปลี่ยนตัวเองไม่ได้สักทีนะอันนี้เป็นหน้าที่ผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนเขาแต่ก็จะมีคนบางคนที่แบบการเป็นคนขี้โมโหไม่ดีรู้ไหม ไม่การเป็นคนขี้โมโหเนี่ยดี มันทำให้ฉันเป็นตัวของตัวเองอันนั้นเรื่องทัศนคติใช่ไหมครับคือถ้าทัศนคติเขายังไม่เปลี่ยนเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ
จะรักษาเขายากละ เลยต้องคุยทัศนคติกับคุณพี่ก่อน นะว่าหนึ่งเราใจไปไว้ที่บวก ไม่เอาใจไปไว้ที่ลบ เอาใจไปไว้ที่ลบเราก็จะยิ่งมีความทุกข์ นะรักษายังไงก็จะไม่หาย จึงต้องเอาใจไปไว้ที่บวก เอาไปได้ไม่ได้เดี๋ยวผมช่วยให้ แต่เราต้องบอกกับตัวเองก่อนฉันต้องเอาใจไปไว้ที่บวกนะ ผมไม่พูดว่าให้คุณพี่ลืมความทุกข์นะครับ เพราะถ้าเราบอกกับตัวเองตลอดเวลาว่าฉันจะต้องลืมความทุกข์ให้ได้เนี่ยแปลว่าคุณพี่ยังนึกถึงความทุกข์อยู่ นะฟังให้ดีนะครับ ผมให้เอาใจไปไว้ที่บวก ไม่ได้บอกให้เราสู้กับความทุกข์ ย้ายใจไปเฉยๆเหมือนเปิดหน้าต่างไปมองไปทางซ้ายเห็นกองขยะ มองไปทางขวาเห็นแต่สวนดอกไม้ มองไปทางขวาอย่างเดียวครับ ประตูหน้าต่างฝั่งกองขยะปิดเลย หยุดการไปนึกคิด พูด ถึงสิ่งนั้น มองแต่สวนดอกไม้ ถึงจุดหนึ่งสิ่งนั้นเรื่องนั้นที่เดิมมันเป็นปัญหาใหญ่มาก นะฮะมันจะเล็กลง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 จนหายไป เราเอาใจไปไว้ที่ไหนเรื่องนั้นจะใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นเอาใจไปไว้เรื่องบวกดีกว่า วิธีผมเป็นแบบนี้ แต่การเอาใจไปไว้เรื่องบวกคนเราจู่ๆมีความทุกข์มาตั้งหลายปี จู่ๆบอกให้เอาใจไปไว้ที่บวกทำได้ไหมทำได้ครับแต่มันแป๊บเดียว ก็เหมือนที่นั่งสมาธิแล้วให้ทำใจให้สงบ ทำได้ไหมทำได้แต่แป๊บนึง ที่เหลือเนี่ยนั่นแหละคือการสะกดจิตเนี่ยเข้ามาช่วย ให้เราเป็นคนที่มีจิตสงบเหมือนคนที่มีนิสัยจิตสงบ คนที่มีนิสัยจิตสงบไม่ต้องบังคับควบคุมตัวเองเท่าไหร่ จริงไหมครับ เหมือนกับคนยิ้มง่าย คนยิ้มง่ายตื่นเช้าขึ้นมาไม่ต้องมีอะไรมาทำให้มีความสุขก็ยิ้มได้แล้ว
อืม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 
ใช่ไหมครับเขาเป็นคนยิ้มง่ายโดยธรรมชาติจะเปลี่ยนให้เราเป็นคนนั้น แต่ถ้าบอกคนที่หน้าบึ้งง่ายบอกให้ยิ้มสิ ยิ้มได้ไหมยิ้มได้ครับแต่แป๊บเดียว เดี๋ยวก็หน้าบึ้งอีกแล้ว
อ๋อ
นะฮะ ผมจะเปลี่ยนนิสัยคุณพี่ให้เป็นคนที่ ปล่อยได้วางเป็นจิตสงบ ช่างมันอะไรก็ได้ยังไงก็ได้ แล้วเราจะมีความสุข ส่วนเรื่องปัญหาอะไรทั้งหลายแหละเราจะลืมมันไหมไม่ลืมแล้วครับแต่ความรู้สึกที่มีต่อมันจะเปลี่ยนไป
เปลี่ยนทัศนคติ
อ้าวไม่รู้แล้วแต่เรา เมื่อคุณพี่เฉยๆกับเหตุการณ์นั้น นะคุณพี่จะเป็นคนเลือกเองว่าคุณพี่จะแก้ปัญหานั้นอย่างไร แต่คนที่เฉยๆกับเหตุการณ์นั้นจะแก้ปัญหาได้ดีกว่าคนที่ มีอารมณ์กับเหตุการณ์นั้น ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าเราเฉยๆกับเหตุการณ์นั้นเราจะเลือกวิธีแก้ปัญหา ที่มีเหตุมีผลและมีประโยชน์ที่สุดแต่ถ้าเรามีอารมณ์คุกรุ่นกับเหตุการณ์นั้นเราจะเลือกแก้ปัญหาที่ โดยพื้นฐานมักจะทำให้เรามีปัญหามากขึ้น
อื
ใช่ไหมฮะ
มค่ะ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 
นั่นแหละครับผมจะเปลี่ยนให้คุณพี่เป็นคนนั้น
อยากจะเปลี่ยนค่ะ
พร้อมแล้วยังครับ
พร้อมค่ะ
อ้าวคุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ อ้าวช่วยผมย้ายมานั่งตรงนี้เลยครับ
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ คุณหมอนี่
อ้าวอย่างนี้ช่วยลุกขึ้นมาเลยครับช่วยผมดูข้อความที่ประตู
เดี๋ยวนะคะคุณ